สวัสดีครับ วันนี้พามาดูคลองไส้ไก่นะครับ ที่ขุดไว้สำหรับเลี้ยงปลานะครับ ขนาดความยาว สามสิบ เมตรนะครับ หน้ากว้าง หนึ่ง เมตร ลึกถึงก้นบ่อ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ไว้สำหรับเลี้ยงปลาที่เลี้ยงง่ายนะครับ เป็นปลานิลปลาทับทิมนะครับ ตอนนี้ก็ลงปลาทับทิมไว้ร้อยกว่าตัวนะครับ ก็จะทำไว้ข้างบ้านนะครับ เป็นบ้านสวนนะครับ ก็พื้นที่ก็จะติดทุ่งนานะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ ก็จะได้ยินเสียงกบร้องเสียงอ่างร้องนะครับ พืชที่ปลูกไว้ก็จะมีพวกมะละกอนะครับ มะพร้าว ตะไคร้ข่านะครับ ก็ปลูกไว้สำหรับใช้ในครัวนะครับ สำหรับปรุงอาหารครับ ก็จะมีต้นขนุนนะครับ ต้นมะนาวพวกนี้